สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับภาษาเกาหลีทีวีนะคะ ในคลิปนี้จะมาอธิบายในประโยคแต่ละอย่างที่เวลาเราอยู่โรงพยาบาลใช้นะคะ แต่ละประโยคก็คือคนเกาหลีใช้จริงหมดค่ะ ภาษาเกาหลีที่คนเกาหลีใช้จริงๆนะคะ มันจะไม่มีอารมณ์ที่ขัดเวลาเหมือนคนต่างประเทศพูดภาษาไทยนะคะ อย่างเช่น เราอยากจะพูดว่าเจ็บตรงนี้ แต่คนต่างประเทศก็อาจจะพูดว่าตรงนี้ ปวดเจ็บ ป่วยอย่างนี้นะคะ มันก็จะมี feeling แบบนั้นในแต่ละประโยคที่จะอธิบายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ประโยคแรกค่ะเป็น รักษาตอนนี้เลยค่ะ 지금 치료해주세요 อันนี้เราจะใช้เวลาคุณหมอบอกว่า มันต้องมีการผ่าตัดหรือว่ามันจะต้องมีการรักษาอย่างงู้นอย่างนี้ อาจจะใช้ในหมอฟันเยอะนะคะ เวลาเราไปพบหมอฟัน คุณหมอก็จะบอกว่า เอ้ย ตรงนี้มีฟันผุอ่ะ มันไม่รักษาตอนนี้ก็ได้ แต่ถ้าจะรักษาตอนนี้มันจะดีกว่า เพราะว่าจะทำให้ฟันที่เราผุเนี่ยมันจะไม่โตขึ้นนะคะ มันจะไม่ใหญ่ขึ้น จะได้ ไม่ให้เราเจ็บปวด เขาจะถามว่าจะให้รักษาตรงนี้เลยไหม หรือว่าจะนัดอีกในครั้งหน้า เราก็จะตอบว่า รักษาตอนนี้เลยค่ะ 지금 치료해주세요 อย่างนี้นะคะ จะใช้ในสถานการณ์แบบนั้นนั่นเองค่ะ ข้างล่างค่ะ ก็หลังจากที่เราบอกว่าจะรักษาตัวนี้ค่ะ เขาจะบอกว่างั้นขอฉีดยาชาก่อนนะ เขาจะบอกว่า 마취부터 할게요 마취แปลว่า ฉีดยาชาค่ะ ทำให้เราชานะคะ 부터ก็คือก่อน ตั้งแต่ แต่ในที่นี้จะใช้คำว่าก่อนนะคะ 할게요 ก็คือทำนั่นเองค่ะ ก็ลงกันได้เป็น 마취부터 할게요 งั้นขอฉีดยาชาก่อนนะคะ อย่างนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ เราไปหาหมอฟัน เพราะว่าฟันเราโยกค่ะ เราจะบอกกับเขาได้ว่า 이가 흔들거려요 ฟันโยกค่ะ อีก็คือฟัน ค่ะก็คือตัวชี้ประธาน อะไรโยกคะ ฟันมันโยกค่ะ 흔들거려요 흔들ก็คือ การแสดงถึง สถานะที่กำลังโยกอยู่ค่ะ กำลังมีการขยับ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 แบบอย่างเช่นดินสอตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็น 흔들 흔들อย่างนี้นั่นเองค่ะ มันจะมีความหมายแบบนี้นะคะ 거려요ก็คือมันมีสถานะแบบนั้นนะ อย่างนี้เองค่ะ ก็จะลงกันได้เป็น 이가 흔들거려요 ฟันโยกค่ะ หรือว่า เลือดไหลในเหงือกของเรา แล้วก็จะบอกกับเขาได้ว่า 잇몸에서 피가 나요 잇몸ก็คือเหงือกนะคะ 에서ก็คือจากไหน จากเหงือก 피가 나요 피ก็คือเลือดนะคะ 나요ก็คือเลือดไหลเลือดออกอย่างนี้นั่นเองค่ะ อันนี้ก็เวลาเราไปหาหมอฟันเราก็พูดอาการของเราได้นะคะ ว่าเรามาหาเพราะว่า เหงือกเราอ่ะมีเลือดไหลบ่อยมาก อย่างนี้เราก็จะพูดได้ค่ะว่า 잇몸에서 피가 나요 ประโยคข้างบนค่ะเป็น อยากบ้วนปากค่ะ 입 헹구고 싶어요 อันนี้ก็ระหว่างที่เรา ทำการรักษา เวลาอยู่กับหมอฟันใช่ไหมคะ มันก็จะมีน้ำให้บ้วนปาก แล้วก็อยากบ้วนปากเราก็พูดกับหมอฟันได้ค่ะว่าอยากบ้วนปากค่ะ อันนี้ก็ภาษาเกาหลีจะพูดว่า 입 헹구고 싶어요 입 ก็คือปาก 헹구고 싶어요 ก็คืออยากทำความสะอาดด้วยน้ำอะค่ะ 헹구다จะมีความหมายเหมือนกับว่า ทำความสะอาดด้วยน้ำค่ะ แบบเอาล้างออกด้วยน้ำ เราจะไม่ใช้คำนี้กับเวลาเราล้างด้วยน้ำยาล้างจานเราจะไม่ใช้คำนี้ค่ะ หลังจากที่เรา ถูน้ำยาล้างจานกับจานเสร็จแล้ว เราก็ต้องเอาน้ำล้างออกใช่ไหมคะ เราก็จะใช้คำว่าเฮงกูดาค่ะ มันจะมี feeling แบบนั้นนะคะในคำนี้ 싶어요 ก็คืออยากนั่นเองค่ะ อยากบ้วนปากค่ะ ต่อมาก็จะหลังจากที่เราไปหาหมอฟันเสร็จแล้วได้ข่าวว่ามีคนป่วย เราก็ไปหาเขาค่ะ ไปหาเขาแล้วเราก็ทักเขาว่าแบบ ตอนนี้ตัวเป็นไงบ้างอ่ะ몸은 좀 어때요? 몸 ก็คือตัวนะคะ 은ก็ตัวชี้ประธาน 좀 어때요? 좀 ก็คือหน่อยเป็นไงอย่างนี้นะคะ แบบ เป็นคำเฉยๆค่ะ แค่อยากเน้นว่าแบบ몸은 좀 어때요? อย่างนี้นะคะ ไม่มีก็ได้ค่ะ แต่จะมีมันจะดู เนทีมากกว่านะคะ 어때요? 어때요? ก็คือเป็นไงบ้างนั่นเองค่ะ มันก็เป็นการถามอาการคนที่ป่วยนะคะ ว่าตอนนี้แกเป็นไงบ้าง อย่างนี้นะคะ ต่อมาก็คือถ้าเราเป็นคนป่วย แล้วมีคนมาเยี่ยมเราแล้วเขาถามอย่างนั้นกับเรา เราก็อาจจะตอบได้ค่ะว่า ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ 많이 좋아졌어요. 많이 ก็คือเยอะ 좋아졌어요. 조 มาจากคำว่า 좋다 좋다 แปลว่าดีนะคะ 아 졌어요 ก็คือได้ดีขึ้น มีการพัฒนาขึ้น อย่างนี้นะคะ ก็บอกเขาค่ะว่าดีขึ้นนะคะ หรือว่าเขาอาจจะตอบเราค่ะว่า 좀 많이 좋아졌어요 อย่างนี้นะคะ ข้างล่างค่ะเป็นคุณซูจิน คุณซูจินนอนโรงพยาบาลค่ะ 수진 씨가 입원했대요 อันนี้ก็ คุณซูจินก็ซูจินชีนะคะชีแปลว่าคุณนะคะ ค่ะก็คือตัวชี้ประธาน 입원했대요 입원 ก็คือนอนโรงพยาบาลนะคะ 했대요 ก็มันจะมีความหมายว่ามีคนบอกเราอะเราได้ยินเหมือนกันแล้วก็ คือเราไม่ได้รู้ด้วยตัวเองค่ะ มีคนบอกเราเหรอถึงเราได้รู้ เราจะใช้คำลงท้ายด้วยเทโยนะคะ เทโยแบบ re นั่นเองค่ะ ไม่ใช่ re นะคะ 수진 씨가 입원했대요 อันนี้ก็คือเราฟังมาเหมือนกันแต่เราได้ยินว่าคุณซูจินนะลองนอนโรงพยาบาลอยู่นะ อย่างนี้นะคะ หลังจากที่เราได้รู้ว่าคุณซูจินนอนโรงพยาบาลอยู่เราก็อยากจะไปเยี่ยมเขาเราก็จะไปเยี่ยมเขาเยี่ยมขออภัยค่ะไปเยี่ยมเขาแต่เราไปด้วยมือเปล่ามันจะดูไม่มีมารยาทเราก็อยากจะซื้ออะไร บางอย่างไปให้เขาแล้วก็จะถามคนที่จะไปด้วยว่าซื้ออะไรไปดีคะ뭐 사갈까요 뭐ก็คืออะไร사갈까요 사มาจากคำว่า사다แปลว่าซื้อนะคะ갈까요ก็คือซื้อไปอย่างนี้นะคะ ก็อันนี้เป็นการถามเฉยๆเขาแบบซื้ออะไรไปดีอย่างนี้นะคะถึงแม้จะไม่ใช่สถานการณ์ที่ต้องไปเยี่ยมคนอย่างนี้แต่ใช้ได้หลายสถานการณ์นะคะอย่างเช่น เราไปหาเพื่อน เพื่อนบ้านแล้วเขาก็เคยให้คุกกี้กับเรา ซึ่งคุกกี้นั้นนะเขาทำเองเป็น homemade นะคะแล้วเขาก็ทำมาให้เราแล้วเราจะไปบ้านเขาแล้วเราก็ควรให้อะไรบางอย่างกับเขาใช่ไหมคะเราก็ คิดได้ค่ะว่า뭐 사갈까요อย่างนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสถานการณ์ที่ไปเยี่ยม คนไข้ที่โรงพยาบาลนะคะ ข้างล่างค่ะเป็นห้องคนไข้อยู่ไหนคะ 병실이 어디예요? 병실ก็คือห้องคนไข้นะคะ อันนี้อาจจะเป็นการถามที่แปลกหน่อยอันนี้ มีความหมายว่าหลังจากที่เราไปเยี่ยมแล้วใช่ไหมคะเราก็ เวลาก่อนไปเยี่ยมเราก็ต้องรู้ว่าคนป่วยของเราคนไข้ของเราอยู่ห้องไหน แล้วก็อยากจะถามเขาว่า ห้องคนไข้ที่เราจะไปเยี่ยมน่ะอยู่ไหนหรอมันจะมีความหมายแบบนี้นะคะ병실이 어디예요? 어디ก็คือที่ไหนนั่นเองค่ะ แล้วก็ก่อนที่เราจะรู้ว่าห้องของเขาอยู่ตรงไหนเราต้องรู้ว่าเขาอยู่โรงพยาบาลไหนก่อนใช่ไหมคะเราก็ตอบเราขออภัยค่ะเราก็ถามได้ค่ะว่า어느 병원에 있대요อยู่โรงพยาบาลไหนคะ어느ก็คือไหน병원ก็คือโรงพยาบาลเอก็คือตัวชี้สถานที่있대요เขาอยู่โรงพยาบาลไหนหรออย่างนี้นะคะ ข้างล่างค่ะเขาก็จะตอบว่าโรงพยาบาลซองโมค่ะซองโม병원에 있대요อย่างนี้นะคะ ซองโมก็คือเป็นแค่ชื่อโรงพยาบาลนะคะเปลี่ยนตรงนี้ได้ค่ะปรับเปลี่ยนได้เลย ก็อย่างเช่นโรงพยาบาลสมิติเวชก็จะเป็นสมิติเวช병원에 있대요อย่างนี้นะคะ หลังจากที่เรารู้ ห้องแล้วเรารู้โรงพยาบาลแล้วเราก็ตัดสินใจว่า ไปเยี่ยมเขาดีกว่าเราจะบอกว่า병문안 가야겠어요 병문안ก็คือเวลาไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลโดยเฉพาะนะคะมันเป็นคำศัพท์เฉพาะเวลาใช้สถานการณ์แบบนั้นนะคะสถานการณ์ที่ไปเยี่ยมคนไข้ที่โรงพยาบาลค่ะเวลามีคนไข้แล้วเราก็อยากจะไปเยี่ยมแล้วก็จะมีคำว่า병문안นะคะ ถ้าเราขออภัยค่ะ ถึงแม้เราจะแปลเป็นเยี่ยมเฉยๆ แต่มันก็จะเป็นเยี่ยมโรงพยาบาลเฉพาะนะคะคำนี้ เราจะใช้กับเวลาไปเยี่ยมคุณตาคุณยายที่กำลังสุขภาพแข็งแรงไม่ได้นะคะ 가야겠어요 ก็คือไปดีกว่า อันข้างล่างค่ะ ก็ต้องอยากไปด้วย ไปด้วยค่ะ 저도 같이 가요. 저도 ก็คือเราด้วย 같이 ด้วยกัน 가요 ก็คือไปนะคะ ไปด้วยกัน อย่างนี้ค่ะ หลังจากที่เราถึงโรงพยาบาลค่ะ เจอคนไข้แล้ว เราก็จะทักเขาว่า ออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่คะ 언제 퇴원해요? 언제 ก็คือเมื่อไหร่ 퇴원 ก็คือออกจากโรงพยาบาลนะคะ วอนมาจากคำว่าพยองวอนเหมือนกันใช่ไหมคะ มันก็เป็นคำศัพท์ที่แปลว่าโรงพยาบาลนะคะ 퇴 ก็คือออกนั่นเองค่ะ 퇴원 อย่างนี้ก็ออกจากโรงพยาบาลนะคะ 언제 퇴원해요? ออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่ อันนี้ก็ถามเขานะคะ แล้วหลังจากที่เราคุยกันเสร็จแล้วก็จะกลับแล้ว แล้วก็จะบอกกับเขาได้ว่า ขอให้หายไวๆนะคะ 빨리 낫기를 바래요. 빨리 ก็คือรีบๆ ไวๆ 낫기를 낫 มาจากคำว่า 낫다 낫다 แปลว่าหายนะคะ 바래요 ก็คือหวังว่าอย่างนี้นะคะ ก็ลงก็ได้เป็น 빨리 낫기를 바래요 ขอให้หายไวๆนะคะ อย่างนี้นี่เองค่ะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะคะ ถ้าใครที่อยากฟังแต่เฉพาะประโยคที่ยกตัวอย่างไปทั้งหมดนี้ค่ะ มันจะไม่มีเสียงอธิบาย มันจะไม่มีการบอกว่าคำนี้แปลว่าอะไร คำนู้นแปลว่าอะไร จะมีแต่การอ่านประโยคนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์มุมบนขวามือตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ฝากกด Subscribe กดไลค์ แล้วก็เปิดกิ่ง แล้วฝากกดติดตามเพจ Facebook ภาษาเกาหลีทีวี และใน IG ไทยโคเรียนทีวีค่ะ ขอบคุณค่ะ คราวหน้าเจอกันใหม่ค่ะ